โอเคต่อมาผมจะมาประชาสัมพันธ์ ว่า อนาคตจะมีแพ็คอะไรใหม่นะฮะ คือ อันนี้ผมเก็บเพชรไว้ 8,245 นะฮะ เพื่อที่จะ มาทำแพ็คนี้เลยนะฮะผมมี2 deck ที่จะเล่นนะครับ ที่ลุ้นว่าจะได้เล่นหรือเปล่าดีกว่าที่ลุ้นว่าจะได้เล่นหรือเปล่า ก็คือDragon Ruler แล้วก็เป็น meta ของฝั่ง น่าจะ TCG หรือ OCG นี่ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็น meta นะครับ ชื่อว่า มิสรุกิมิสรุกินะฮะ meta มิสรุงินะฮะ นี่ มิสรุงิเข้ามา Master Duel แล้วนะครับผม ซึ่งแพ็คนี้จะเข้ามานะครับผม ในวันที่ 8 ก็ 11 โมงแล้วกันนะครับวันที่ 8 เดือนนี้แหละ 11 โมง โอเค 6 7 8เหลืออีก 6 6 7 8เหลืออีก 2 วันนะครับ นี่ October End Offer Pack นะครับ เหมือนชื่อ Donate Detonate to the Top Speed เหรอ แล้วอันนี้มายังไงวะเนี่ย Ruler Providence ช่างมันเถอะนะครับ หลักๆก็คือเป็นมิสซูรุงิที่ผมอาจจะลองเล่นมัน นะฮะอาจจะลองเล่นมันนะครับ แต่ ถ้ามันเกลือก็ Dragon Ruler ก็พอนะครับ Dragon Ruler ก็พอ แล้วก็มี Ancient Fairy การ์ดใบใหม่นะครับ Ancient Fairy Life Dragon นะครับ แล้วก็มีการ์ดใหม่ของฝั่ง Orcust Make Knight โอ้ลำกันบานเลยทีเดียวนะครับลำกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรหูดับตับไหมนะฮะ ซึ่งการ์ดเหล่านี้ก็คือ UR นะ UR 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 ทั้งหมดที่โชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แนะนำเอฟเฟกของ Ritual ที่เป็น Reptile คือนี้ meta ไงก็จะ แนะนำตัวนี้เป็นพิเศษนะครับผม ค่อนข้างที่จะร้ายกาจอันเนี้ย เมื่ออัญเชิญแบบเศษการ์ดนี้มาโดย Ritual Summon แล้วเนี่ย คุณสามารถทำลาย monster ของอีกฝ่ายทั้งหมดได้เลยนะ แล้วก็เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานเอฟเฟกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณสามารถทำให้เอฟเฟกนั้นกลายเป็น ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับหรือ เอฟเฟกต์ negate เหรอ หรือแบบว่าทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ให้เอฟเฟกต์ negate or that อ๋อ ก็คือทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ให้เอฟเฟกต์มัน negate ไป นั่นแหละมั้ง ผมอาจจะพูดถูกแล้วล่ะ เมื่อ การ์ดนี้ถูก อัญเชิญ เอ้ย เมื่อการ์ดนี้ถูกสังเวยเหรอ ให้ add มิซูรุงิจากใน deck ขึ้นมือ นะครับ ยกเว้นการ์ดใบนี้ แล้วก็คุณสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้ด้วย นะครับ สารพัดประโยชน์นะฮะ แล้วก็มี Ancient Fairy Life Dragon คือเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษแบบ synchro มาแล้วให้จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วฟรีๆหนึ่งใบ ถ้า มี World of Spirit อยู่บนสนามให้ add ธาตุแสง ที่เป็น เผ่านางฟ้าหรือว่าพืช หรือว่าเผ่า Beast เหรอ Beast จากใน หรือ Eternal Sunshine จากใน deck ขึ้นมือได้ นะครับ อ๋อ ถ้า Incest ก็คือ ถ้ามี World of Spirit เนี่ยอยู่บนสนาม นะครับ แทนที่คุณจะได้จั่วคุณสามารถที่จะ add การ์ดเหล่านี้มาได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้ ถ้าคุณไม่มีก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะ คุณสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ Ancient Fairy Life Dragon turn ละครั้ง แล้วก็ เอฟเฟกต์สุดท้าย ฮะ อ๋อ นอนตี เอฟเฟกต์นอนตีอีกแล้วครับ โอ้โห เอฟเฟกต์นอนตี ฉันชอบเอฟเฟกต์นอนตีนะฮะ โอเค เอฟเฟกต์นอนตี ถ้า monster ที่มี Ancient Fairy Dragon หรือการ์ดที่มีชื่อ ในนั้นน่ะ ชื่อ Ancient Fairy Dragon ในนั้นน่ะ จะโจมตี โอ้จะสามารถโจมตีได้แบบหงายหน้าตั้งป้องกัน แบบใช้พลังป้องกันในการ คำนวณความเสียหายอะไรเงี้ย นะครับ แล้วต่อมา Disaster Dragon Ruler of the All Apocalypse เมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบพิเศษแบบ Exceed มาแล้วเนี่ย ให้เลือกการ์ด 4 ใบ ที่เป็น monster มังกร คุมกฎนะครับเลเวล7จากใน deck ไม่ใช่ไม่ใช่ใน deck ไม่ได้จากใน deck ไม่ได้นะครับ แต่จากในสุสานได้จากในนอกเกมได้ นะครับ เลือกการ์ด นำมาเป็นไส้นะครับนำมาเป็นไส้ แล้วก็คุณสามารถ แบน monster บนสนามหรือในสุสาน ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด ตาม ธาตุที่ ตามจำนวน ธาตุในไส้ของมัน ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรามี Dragon Ruler ที่มีไส้เป็น ดิน น้ำอะไรเงี้ยมันก็จะแบนการ์ด monster ที่มี ธาตุดินกับน้ำ ในสุสานหรือ field ของฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้ามีดินน้ำลมไฟแสงมืดอย่างเงี้ยก็โอ้โหแบนได้หมดเลย นะครับ แบนได้หมดเลยทั้งในสุสานและบน field นะ แล้วก็ คุณสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Dragon Ruler of the Apocalypse Disaster ได้ turn ละครั้ง เมื่อการ์ดใบนี้มีไส้เป็นธาตุแสงธาตุมืด ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ที่เป็น Dragon Ruler ใน วัตถุดิบ เขาเรียกว่าในวัตถุดิบ Overlay Unit ของเขาเนี่ยนะครับหรือไส้ ของเขาเนี่ยนะครับ พลังโจมตีพลังป้องกันของการ์ดใบนี้จะเป็น 4,600 แล้วก็ไม่โดนผลเอฟเฟกต์ของการ์ดอะไรเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้จะอัญเชิญมาได้โดยการ ใช้ Dragon Ruler Exceed 2 ตัวอัญเชิญมาด้วยกันนะฮะแล้วก็นำการ์ด Dragon Ruler จากนอกเกมในสุสานเนี่ยเข้ามาเป็นไส้ แล้วก็แบนการ์ดของฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นการ์ด monster เท่านั้นนะฮะ นี่ก็ถือว่า ร้ายกาจเหมือนกัน แล้วก็ Dark Magician Girl The Magician of the Apprentice Things Apprentice คุณสามารถเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากบน มือโดยการส่งการ์ดหนึ่งใบจากมือลงสุ ไม่ใช่ลงสุสาน ทิ้งการ์ดบนหนึ่งใบ บนมือ คุณสามารถทิ้งการ์ดบนใบหนึ่งใบบนมือเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากบนมือได้นะฮะ แล้วก็ คุณสามารถที่จะ ทำให้การ์ดนี้เป็นติดชื่อ Dark Magician Girl ได้นะฮะ แล้วก็คุณ <laughs> จะอัญเชิญการ์ดนี้ได้ turn ละครั้งนะฮะโดยใช้วิธีนี้นะ และคุณ เมื่อและคุณ ถ้าอัญเชิญแบบพิเศษมาแล้วเนี่ย หรืออัญเชิญแบบปกติ คุณสามารถ add Shining Scorpius จากใน deck ขึ้นมือได้ อันนี้เนี่ย ของเสริม Shining Scorpius นะ เดี๋ยวผมจะ ถ้า Dragon Ruler ไม่ได้ก็จะเล่น Shining Scorpius นี่แหละ ฮะ deck หีบทองนะฮะ เป็น deck จ่าย100 point ครึ่งหนึ่งทำลายทั้งสนามอะไรเงี้ย จะบอกว่ามันคือ การ์ดที่ชอบก็ได้ฮะ เป็น Shining Scorpius นี่จะใช้งาน ร่วมกันกับ เหล่าการ์ดมังกร ผู้ทำลายล้างนะครับ เดี๋ยว ยังนึกชื่อไม่ออกนะฮะ ยังนึกชื่อไม่ออก แป๊บหนึ่งนะ You can only แล้วก็มาเอฟเฟกต์สุดท้าย You can only use effect ของการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้ง สามารถใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ได้ turn ละครั้ง และเพิ่มพลังโจมตี และสามารถเพิ่มพลังโจมตีตาม monster ที่ติดชื่อ Shining Scorpius ในสุสานได้ ตัวละ 300 จุด ก็คือ 3 3 3 3 3 เป็น 9 อะไรเงี้ยก็เพิ่ม 2,000 เป็น 2,900 อะไรเงี้ยนะฮะ โอเคมันอยู่ใน deck อะไรนะ เดี๋ยวจำdeck ผมมีอยู่ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ แล้วก็อันนี้ Orcust Make Knight E In Ryujis In Ryujisu เหรอ In Ryujisu เหรอ ลิง2หรือมากกว่านี้ที่ติดชื่อ Orcust ด้วยนะฮะ เป็นวัตถุดิบ คุณสามารถเลือกการ์ด World Legacy หรือ Orcust จากในโซนนอกเกมเนี่ย1ใบแล้วก็เพิ่มขึ้นมือ แล้วก็ สับ อ๋อไม่ใช่เพิ่มขึ้นมือ เฮ้ย เพิ่มขึ้นมือดิเพิ่มขึ้นมือ แล้วก็คุณสามารถสับกลับเข้า deck จากบนมือ สับจากบนมือกลับเข้า deck แล้วก็ เพิ่มขึ้นมือแล้วสับจากมือกลับเข้า deck แล้วก็ควบคุม monster ของฝ่ายตรงข้าม เหรอแบบว่าเอาการ์ด Orcust หรือ World Legacy จากนอกเกมขึ้นมือแล้วสับจากมือกลับเข้า deck แล้วก็ควบคุม monster ของฝ่ายตรงข้าม ในช่วง main phase เมื่อการ์ดนี้อยู่ในสุสาน ในขณะที่ เมื่อการ์ดนี้อยู่ในสุสานตอนที่มันถูกส่งไปที่สุสานใน turn นั้น จาก monster zone คุณสามารถ banish การ์ดใบนี้เพื่อส่งการ์ดบนสนาม1ใบลงสุสาน ถ้าไม่ลงสุสาน ถ้าลงสุสานไม่ได้ก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ไม่ได้อ๋อโอเค ใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ได้ turn ละครั้ง ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวพาไปดู deck ที่ผมจัดเอาไว้แล้ว อันนี้เป็นของเสริมสำหรับ deck นั้น นะครับ มันชื่อว่า deck แกนโดล่าครับนี่ deck นี้นะฮะ นี่แกนโดล่าแบบ มีเกนมาจูนะ แล้วก็แกนโดล่าแบบ ไม่มีเกนมาจูนะครับ นี่เป็นของเสริมมาแล้ว มี2 deck ที่ให้เล่นตามนะฮะ ไอ้ที่ มีโอกาสที่ถ้าเกลือมากๆก็อาจจะได้เล่นแค่นั้นนะครับผม โอเค อาจจะ ยาวหน่อย แต่จบ คลิปไว้แค่นี้แล้วกัน 13 นาทีพอดี ดึกแล้ว ตี 3:40 นาทีโอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม